ครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง House and School นะ ในตอนนี้เนี่ยมาอยู่ใน map Story Story เรื่องแรกนะ โอเค ในตอนนี้เราต้องโอ้โหอันเป็นอะไรเนี่ยเหรอเหรอเหรอโอเค ลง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  โอ้ยเป็นอยู่เรื่อยเลย กระเป๋าฉันอยู่นี่ My bag my bag my bag อันนี้ใครเนี่ย Is my burger the backyard เขาเรียกเฮ้อเฮ้อเบอร์เกอร์เบอร์เกอร์อยากกินอยากกิน ทำอะไรไม่ได้ โอ้ไปแล้ว I will want to go to tip. What are we going to do? Don't even remember where my clothes are. Oh okay. Is what we going to do. We have forty-five seconds to explore the house and see where everything is. Then we start packing. โอ้โห มีสิบห้าวิ แต่ผมไม่ต้องหาเพราะ สบาย <laughs> มีโอ้โหมีรูปแบบเพนสามนะ โอเค that is a ผมนั่งรอสิบปียังได้ ผมนั่งรอสิบปียังได้ สองยี่สิบเอ็ดยี่สิบสิบเก้าสิบแปดสิบเจ็ด โอเคทุกคน ฮะ ใครเนี่ย น่ะ เอาสักหน่อย สักหน่อย สักหน่อย ดีได้เพื่อนแหละ สามสองหนึ่งพร้อม packing ครับ โอเค มา packing เริ่ม รองเท้า shoes ไม่รู้เหมือนกันอยู่ไหนนะ รองเท้าขาว รองเท้าขาวพูนขนาดนี้ ไม่น่าใช่ มีน่าใช่ อยู่ในห้องผู้หญิงได้ยังไง รองเท้าขาวอะไรขนาดนี้ขาวโพลน เอ้ยมาผมไม่ผม โอเคมา ทีนี้ก็รีบไปวันเหลือยี่สิบวิฮะก่อนนี้มันจะไม่ทัน โอเค เหลือสิบกว่าวิ ในคอมเหลือสิบกว่าวิ ตอนนั้นไม่กี่วิในโทรศัพท์ไม่กี่วิ แต่ดูในคอม เกือบหมดเวลา ว้า เป็นเป็นอยู่แบบนี้ไม่ได้นะ ผมตายแน่เลย โอ้ย ก็ก็เนาะเนาะ คลิปนี้มีมีโกรธแน่ ขอเอาไว้ก่อนหนึ่ง ระวังมันล่วงมันล่วงมันล่วง แล้วมันเห็นแต่คีย์บอร์ดเนี่ยเห็นจอ <laughs> อืมก็จะได้ แต่มันเห็นเตี้ย เตี้ยมาก อ่ะ อ่ะ อ่ะได้ได้ โอเค มา ไม่ ลืม packing ตาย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 ลืมแพ็คลืมแพ็ค ตาย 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 คนหนึ่งอยู่ห้องหญิง คนหนึ่งอยู่ห้องชาย ห้องหญิงเจอแล้ว ห้องหญิงเจอ ห้องชายไม่เจอ ไม่เจอทุกอย่างแล้วอ่ะ เออหก ยี่สิบสี่ยี่สิบสามยี่สิบสองยี่สิบเอ็ดยี่สิบเฮ้ยยี่สิบวิทันอ่ะ ออกมาแล้วเราสบายใจ เราสบายใจกันหมด เราจะมีความสุขด้วยกัน เออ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  อุ้ยเสียวอุ้ยเสียว เบอร์เกอร์เอามอสเลยดิ แต่มีเบอร์เกอร์แบบเน่าด้วยนะ เออต้องระวังเบอร์เกอร์เน่า Let's go to the backyard. Let's go to backyard. โอเคมา เราจะไปที่ backyard นะ นั่ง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  หิว จะกิน จะกินแฮมเบอร์เกอร์ โอเคทีนี้ก็รอ ฮะเหลือกี่คนกันแล้วเนี่ยทำไมมีคนมานั่งแค่ ไม่กี่คนเท่านั้นโอ้โหมีคนว่ายน้ำด้วย แต่ว่า เหลือกี่คน สี่คนจะบ้าตาย จากเจ็ดเหลือสี่ ใครต้องการเบอร์เกอร์ฉันต้องการ ฉันหิว <laughs> ขอให้ยา alright Take a seat on the picnic table. Picnic table. One one take the seat and on the picnic table. โอเคมา ตอนนี้ใครจะได้อันเน่า โอ้ผมได้อันหวานอันหวานอันปกติเลย เฮ้ย เพิ่มด้วยมันเพิ่มหน่อย เฮ้ย ได้โพนได้โพนได้โพนมาแย่ บอแย่บอแย่ คุกกี้ คุกกี้ได้แบบเน่า อันเน่า อันเน่า เออ ทีนี้เราอวบน้ำเลยไหมอวบน้ำเลยไหม เออ เราเราอวบน้ำอวบน้ำอวบน้ำ ตาย แน่แน่เลย โอเค Earning the amount of the patient quotation the brave hero save the liable are the Oh, you are can you meant save the plane? However, this place say is confident as we land and suspect somehow impact. The police warn everyone in the roblox here to be careful and report anything that could be useful for the case. Okay. How could someone possibly escape from something like that? Oh my, look at the time. โอเคผมให้แปลเองกันนะ We're running late to our flight. There are no way we make it time. Alas, follow me. เราตามค่ะ เราเขาตามเราหรือเราตามเขานะ ถ้าเราตามเขาสบาย แต่เขาตามเราไม่รอด <laughs> ก็ลองตามเราอยู่แทนที่เราจะตามเขา I have the bad feeling about it. นี่ ในนี้มีเซอร์ไพรส์อยู่ ผมรู้ว่ามันคืออะไร ผมไม่บอกกันหลัก เหลือสามคนก็หรอ ที่เห็นมันอยู่กันสี่คนนะจำได้อ๋อมีสี่คนผมเพิ่งมา I have bad feeling about it. The great wait for it. โหต้องรอเพื่ออะไรบางอย่าง โอเค เดี๋ยวมา ในนี้จะเจอ A person you up me everyone very own plane small plane เฮ้ยใช้ได้ ใช้ได้ ไปนั่งแล้ว โอเค โอเคมา ขอ คือในนี้จะมีอุปสรรค ดูซิว่าเราจะรอดเปล่าต้องแบบยากๆนะ ยากๆเลยอะยากมากๆเลยอะ <laughs> ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า Now we can lose more time. Find your plane and get our seat. Get on your plane. Mini plane นะ ไม่ใช่ mini plane plane ใหญ่ ไม่ใช่นะ เป็นเล็กๆ สอง หนึ่งขอขอครั้งนี้รอดด้วยเถิด I see you guys in the other side. What? We don't have even know how to fight these. We have to find out. If we say is obstacles. Huh? Oh! Obstacles. ตาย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  ขึ้นยังไงอะ คนนั้นเหรอ เฮ้ย ได้ได้ได้ ได้ ได้ อี ไม่นั่นเถอะแน่ อืมอืมอืมแน่ อืมนะ แน่ ได้ดูจะถูเด็กแน่ โอ้ไม่ ฉันตายแน่เลยตาย ตาย อาชีเมน อ๋อ เย้ถึงแล้วเลื่อนเหลือกระปิดเดียวด้วยโอ้ยไม่เล่นก็ได้ เลื่อนเหลือกระปิดเดียวตาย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  ก็มันยากกับเหลือติดเดียวใครมันจะไปรอด Okay, everyone is here now. Everyone in here now. แต่มันไม่เหลือแล้วนะ มันไม่เหลือตอนนี้มัน โอเค ทุกคนไม่เห็นนะแท็บเป็นว่าไม่เห็นนะใครละผมอย่า Airport is that uh corner just keep moving. โอเคไปไปไปขยับ โอ้โห โอ้โอ้ดา One two three ดู เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีรถมาอยู่ ระวัง It's right here. Right here. It's right here. It's right here. Okay. ปะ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  Let's go to street. Ah, ah. เลือดเหลือกระปิดเดียว โอเคมาอย่างแรก เราจะได้ตั๋ว พอเราได้ตั๋วเสร็จปุ๊บ แล้วก็เอาตั๋วไปให้ นี่ go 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 ผมเลือดเลือดติดเดียวนะ ช่วยหน่อยจะได้ดีกันเนาะ เนี่ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนมันเหลือก็สามคนแน่ๆเลย มันหายไปแบบเนี้ยมันเหลือก็สามคนแน่ เพื่อน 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 เราได้ตั๋วสองอัน เราได้ตั๋วมาสองอัน เราได้ตั๋วมาสองอันเป็นไปได้ไงเราได้ตั๋วสองอันนะมันว่าเป็นไปไม่ได้ บอเป็นไปบอได้เป็นไปบอได้เป็นไปไม่ได้ ไม่ เรามา wedding แล้วโซเออนั่นแหละ โบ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  หมูเบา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 ป้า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 ดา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 ปาดา is open Hello is not be last to fly แล้วฮามาส ฮะ เลย just in time เย้รอดรอดรอด ตอนมันไม่ต้องคลัก You're good to go โอเค มาดูสิว่าตรงนี้ ฮะ ไม่ผ่าน ไม่ผ่านได้ไงอะ เรามีพาสปอร์ตแล้วนั้นเรามีตั๋วเรามีอะไรแล้วนะ ฮะ มันไม่มีอะไรเลยโอเค then this report <laughs> อะไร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  เออ yeah something is not right. Please wait a minute. Oh no, I don't like how that sound. ตูม มาแล้วมาแล้ว โอ้ไม่ทำไมได้ You are going to have to come with us. ฮะ ตำรวจเราโดนตำรวจจับแล้วด้วย ผมว่าไม่ทันไม่ทันไม่ทันชัวร์ แต่จะแต่ที่ผมเล่นโทรศัพท์ผมจำได้นะ มันจะมีที่ที่ลับที่หนึ่ง ตรงนี้สามารถขึ้นได้ขึ้นได้ เฮีย เฮีย เฮียเฮียเสีย So America Ambananda Jesus.
ดา ดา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  ดาดาดา ดา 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 โอมไปแล้ว
ว่า
อ้า อ้า
ว่า
Last one.
อ๋อ
My plan is finished.
ก็คือไก่ทอด
Finally, finally, complete. ตีตีก็ปีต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 าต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 าเจอจอย
ข้าวหมูเป็นไก่ทอด
the show. Oh, he man.
ข้าวมีแต่กับข้าวไม่มี
Your world will soon be popular of undead. Undead.
เหลืออยู่
Undead. By my file. My don't worry. Will be part of my army soon. เฮ้ย See you in the afterlife. ไม่ ตายแล้วทีนี้ฉันไม่รอดแน่ๆเลย มีบาสเกตบอลเอา เอาไม้บาสเกตบอลตีหัวมันเลยไหม What is going on? Look at the cop are back. Huh? Huh? Them for, for help. Um, think those cop are afraid. Really? ไม่ เออก่อนนี้ไม่ทันเออ โอ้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 เอาซื้อต่อตัวเหรอ ฉันมาช่วยแล้ว ไม่เพื่อนจะช่วยจะช่วยจะช่วยผลัก มัน ตบหัวมัน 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 จะตบหัวฉันนี่เหลี่ยมอันตรายสุดแล้ว ไม่ ไม่ แล้วเหลือแค่ปีเดียวเมื่อฉันจะทำแบบนี้สิ No. Something. โอเค เออ ไป อ่าดีเลย Look guys ดี เลยโอเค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  Open open to go out there quickly quickly. Wait, the what, where is that? You need to keep without me. เอาแล้วไม่พ่อ pop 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 pop. Do something but first let's go off this place. Ah yeah, this one. Oh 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 my. อ่าไม่นะพ่อ จะต้องรีบหน่อย โอ้ย I want race that I be what I Oh, the living ไม่ ฟอฟอฟอเออคันนี้หัวจริงไหมทำไมเป็นแบบนี้เนี่ย ฉันทนไม่ไหวแล้วนะ ฉันเหลือเลือดไม่กี่เลือดเท่านั้น ฉันตาย ฉันตายแน่ๆคราวหน้า โอ้ย โอเค สามสิบวิสามสิบวิเราทำได้ โอเค โอเค พักก่อน ใช่ไหมสิบสองสิบเอ็ดสิบเก้าแปดเจ็ดเฮ้ยฉันรอดแล้ว รอดได้ยังไงไม่รู้ It look like time late to party <sighs> รอดละ General Sponsor I Bonzo I heard from you in the news. You support to be that date be taught to stop it. Oh yeah. Silent. The world open on it. I have to fake my death. We are the only one left. We are here to find and destroy skeleton before the bad energy consume us. We need to do this for your dad. <sighs> It's time to be a hero then. Follow me. โอ้ยปอนโซ ก็เกินไป ไม่น่าเลยเหลือติดเดียวด้วย เสียวสุดๆ ถ้าผมเผลอทำอะไรพลาดไปนิดเดียวนะผมตาย ปอนโซดัตเวโอเคครับ ครับผม ใครอะ ใครอะ ใคร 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 ใครอะ เขาเขียน question mark ด้วยใครจะไปรู้อะ ขึ้นมาคำถามอะไรอ่ะ เขาเขาคือใคร ผมจำไม่ได้แล้ว <laughs> การมี be at in fate fate เอาแล้วผสมใครบอกก่อน เขาใคร ใครอ่ะ ใครอะ โรนัลเหรอ เขาโรนัล โอ้ย ตอนนี้เครียดสุดๆ โอ้ โหดมาก โอ้โห จะขึ้นเครื่องบินอยู่ดีๆมานี่เฉย Let me become a come The only way I can complete to be free by killing skeleton. ไม่ I still don't trust you. You could be lying to us. ไม่ใช่ us คนสายคนนะ คนสองคนแล้วเนี่ยมันเปื้อนตายกูแล้วด้วย You are not going to be part of the detention. Well, I'm still going to do in the general. You coming with me? Then no way my team is going with you. เอาใครดีทุกคน ฉันว่าเจอบอนโซ่อ่ะเขาไม่เป็นคนดีเลย แต่โดนัลอ่ะเขาโดนติดเชื้อ เขาโดนยิง เขาเกือบโดนยิงด้วย เพราะฉะนั้น โดนัลต้องสารเพราะฉะนั้นเราไปตามโดนัลดีกว่า นะครับ เพราะว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องจริงนะ นี่ เฮ้ยตื่นเต้นคือ เหนื่อยตื่นเต้น ทุกอย่างคือแบบ เอาหมดอะโนนาโนนา อะไรเพื่อน เพื่อน ฮะ ฝูงซอมบี้ สวยแล้ว แย่แล้ว แย่แล้ว แย่ วิ่ง ต้องวิ่ง ต้องวิ่ง เขามีรู้รู้ ไป ไปให้เร็วที่สุด ตรงนั้นเหรอ เครื่องบินพาไปตรงนั้นน่ะ โอ้โหเป็นรถสองตามทางเรา โอ้ ว้าว ตรงนู้น ไม่ ตื่นเต้น สามแปดวิต้องรีบไป ฉันไม่กล้าดูด้านหลังอ่ะ โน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  โอเค The other is not good. Uh where are us going? ฮะ เฮ้ย เฮ้ย ฮะ เรามาในอดีตของโรนัลเหรอ อะไรเนี่ย ฮะ โรนัล ตอนเป็นเด็กเหรอ โรนัลเหรอ ตอนเป็นเด็ก ฮะคุณหมอ หรือว่าเขาเป็นอะไรหรือเปล่า Are you Ronaldo? Oh no. Yes, that me. How they doctor? Follow me please. ฮะ ห้องฉุกเฉิน ห้องฉุกเฉิน เฮ้ย อย่าทำกันแบบนี้ คุณหมอ เอาดีๆ โรนัล โรนัลเอาดีๆ เอาดีๆ ฮะ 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 พ่อแม่เขาเป็นห้องไอซียู ฮะ ไม่เข้าใจ I need to say goodbye. I'm really sorry. โอ้ยไม่ พ่อแม่เขาตายค่ะ เขาเขาไม่เหลือเวลาแล้วอ่ะ เขาไม่เหลือเวลาอยู่ในห้องไอซียูแล้วอ่ะ โอ้ไม่ โดนัล เอาแล้ว เอาแล้ว There one thing I can give you point เอ่อ second check ฮะ โอกาสที่สองเหรอ To accept my deal deal อะไร Tell me more. I do anything when the time comes. You will have crash a plane full of fun and I will take the shirt. As use I will leave you will be if you fail. I will take your shirt instead. I will do it.
This is for you, Mom and Dad. ฮะ จบแล้วโอ้หมายความว่าเขาอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู แล้วเขาก็ได้โอกาส